สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง K3Chanel นะครับ และคลิปนี้ผมก็จะมาบอกจุดซื้อของทุกอย่างใน map One Fruit Simulator นะครับตั้งแต่ หนึ่ง ดาบ สอง ดาบ สาม ดาบฮาคิเดินชมจันทร์แล้วก็พวกการเปลี่ยนสีฮาคินะครับผมจะบอกจุดซื้อทั้งหมดใน map นี้นะครับ แล้วก็ก่อนจะชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับ พอไปชมคลิปกันแล้วก็ไปดูกันได้เลย นะครับในอย่างแรกนะครับคือหนึ่งดาบนะครับก็พอเราเกิดมาในเกาะแรกนะครับเราสามเราก็มองไปข้างหลังนะครับจะมีนี่อยู่นะครับตรงใกล้ๆ quest ของเวลหนึ่งนะครับไปเจอตรงจุดซื้อนี่นะครับ นี่นะครับเป็นคนขายหนึ่งดาบนี่นะครับพอเรากดซื้อนะครับมันต้องใช้เงินทั้งหมด สองพัน เบลลี่นี่นะครับ นะครับก็นี่เขาจะเป็นจุดซื้อของดาบหนึ่งดาบแต่วันนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูจุดซื้อ เดินชมจันทร์กันเลยนะครับก็ให้เรา พอเรามาตรงนี้นะครับพอเรามาท่าเรือนะครับ สำหรับคนที่มีผลก็บินไปได้เลยนะครับถ้าเขามีผลก็ไปซื้อเรือแล้วก็ไปทางด้านซ้ายนะครับก็ตรงไปเลยนะครับด้านซ้าย ตรงไปเลย นะครับพอเราขึ้นมาแล้วก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับผ่านด้านซ้ายก็แล้วก็ตรงไปเลยนะครับ แล้วก็เจอคนชื่อ อะไรสักอย่างยืนอยู่นะครับ นี่นะครับแล้วก็กดซื้อนะครับราคา สองหมื่นห้าพัน เบลีนะครับผมก็ยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อตอนนี้แล้วกันนะครับ นะครับก็เป็นจุดของ เดินชมจันทร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปก็จะไปดูสองดาบเลยนะครับ ต่อไปจุดซื้อสองดาบนะครับพอเรายังอยู่ที่ท่าเรือของเกาะนี้นะครับก็ให้เราหันไปทางซ้ายแล้วก็ตรงไปเลยนะครับสำหรับคนที่มีเรือก็ สำหรับคนที่ไม่มี ผลก็ใช้เรือมามาได้นะครับ นี่นะครับจะเป็นเกาะสำหรับเวลเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะครับ นี่นะครับพอเราเข้ามาแล้วก็ จะอยู่อย่างนี้ แล้วก็ให้เราไปตรงเนี่ยนะครับเดินตรงไปตรงไป อ้อยกระตุกกระตุก พอเดินตรงไปนะครับผ่านไปด้านขวานะครับก็จะมีรูปกล่องนะครับ ก็นี่เลย จะเป็นจุด ซื้อสองดาบเลยนะครับ พอเรากดซื้อนะครับก็จะเห็น ก็ใช้เงินอยู่ที่ห้าหมื่นเบลีนะครับก็จะสองดาบนะครับนี่ผมก็ใช้สองดาบอยู่นะครับก็เป็น skill นี่นะครับ ก็เท่กว่าหนึ่งดาบที่หนึ่ง ต่อไปก็จะไปดูฮาคิเกาะไปนะครับก็ให้เราเดินมาที่ตรง ท่าเรือของเกาะสองดาบนะครับนี่นะครับ แล้วก็ให้เรานั่งเรือหรือบินไปก็ได้ครับก็ไปตรงเกาะนี่นะครับตรงเกาะกลางนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ได้ auto click ฟรีก็แค่จอยกลุ่มผมแบบนี้จะได้ auto click ฟรีนะครับ นี่ครับพอเรามาถึงตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ จุดหนึ่งอยู่ไหนนะ อ้าวไม่ใช่นะครับฮาคิเมื่อกี้ผมบอกผิดไปนิดนึงนะครับฮาคิอยู่ที่เกาะซ้ายมือของเกาะ เวลเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะครับก็จะเจอในเกาะนี้นะครับ ก็ตรงมานะครับพอตรงมาตรงมาปั๊บเจอตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องสนใจนะครับลอดมาตรงนี้ อ่าเราก็จะเจอ โขดหินนี่นะครับก็ขอให้กระตุกนิดนึงนะครับก็พอเจอโขดหินแล้วก็ให้เรา เดินเข้าไปหรือบินเข้าไปอะไรเข้าไปก็ได้นะครับก็จะเจอนี่นะครับเป็น ใครก็รู้นะครับมาสอน ฮาคิเรานะครับ โดยการสอนฮะการการเรียนฮาคิครั้งนี้ต้องใช้เงินอยู่ที่หนึ่งแสนเบลีนะครับ อ่าก็แพงมากๆเลย ผมมีเงินอยู่สามพันเนี่ยต่อไปนะครับไปสามด่านนะครับให้เราไปดูที่ท่าเรือของเกาะนี้ก่อนนะครับ ท่าเรือท่าเรือท่าเรือโอเค พอเรามาที่ท่าเรือนะครับก็ให้เราหันซ้ายที่นี่นะครับแล้วก็ตรงไปเลย บินไปหรือว่ายน้ำไปอะไรก็ได้นะครับ นี่ถ้าจะมีเกาะที่มันเป็นต้นไม้เยอะคล้ายๆกับเกาะ ที่เวลเจ็ดสิบเวลสามสิบห้าขึ้นไปนะครับ พอเรามาแล้วจะเจอเกาะสำหรับเวลหนึ่งร้อยเท่าไหร่ขึ้นไปอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะครับ พอเรามาแล้วก็ อืม ให้เดินมาตรงนี้นะครับ ต่อไปผมให้ผมสามดาบก่อนแล้วนะครับพอสามดาบก็ให้ตรงไว้นี่นะครับ เหมือนมันจะอยู่ตรงขอบขอบนี่สักที่หนึ่งนะครับ นะครับอยู่ตรงนี้นี่เองตรงด้านซ้ายของเกาะนะครับผมก็เลยวนสกไกลเลย ก็จะมีขายสามดาบอยู่นะครับใครขายเนี่ย ใครก็ไม่รู้ขายโอ้โหหัวผมจมดินแล้วเออ หยุดบินก่อนเอา เอาตายดิอย่างนี้ เอาละครับมาจากเมื่อกี้ที่ผมได้สอน เฮ้ยผมได้ผมอยู่ตรงจุดสามด่านครับก็คือมาเกาะปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็อ้อมมาก็จะเจอตรงนี้นะครับเป็นสามด่านนะครับ ต่อไปอย่างสุดท้ายก็คือ ฮาคิสี่นะครับก็ให้เรามาอยู่ที่เกาะเดิมเลยนะครับไม่ต้องไปไหนแล้วครับอันนี้ ก็ให้เราหันไปทางขวา ตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนมีถ้ำอยู่สักถ้ำหนึ่งนะครับ เอาละครับอยู่เหมือนอยู่แถวๆนี้ก็ ตรงนี้หรือเปล่า เหมือนอยู่แถวๆนี้นะครับทุกคนก็ลงไปเลยอ่านี่เจอแล้วครับก็ไปเจอที่ลับที่หนึ่งนะครับ ก็จะมี ชายใส่แว่น หุ่นยนต์ใส่แว่น นี่นะครับพอกด E ปุ๊บมันก็จะบอกว่า ฉันมี ฉันเป็น สีในตำนานหุ่นยนต์หุ่นยนต์สีในตำนานฉันสามารถเปลี่ยนสีฮาคิของคุณได้ในราคาประหยัดคุณอยากจะลองชกช่องอันนี้ผมก็ ยังไม่สามารถได้เพราะว่าผมยังไม่มีฮาคิแล้วก็ ยังไม่ฮาคิไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับ ก็จะรับจุดซื้อของ ทุก ของใน One Fruit Simulator ก็จะเหมือนกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไปละ ล่า